สวัสดีครับ ผมนายสมพรเห็นงาม รหัสนักศึกษา หก สอง สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า หมู่เรียน ยี่สิบสามจุดสี่ นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องตัวการผู้ใช้และผู้สนับสนุนนะครับ ในรายวิชากฎหมายอาญาหนึ่งนะครับ เสนออาจารย์อุมาพรสิทธิบูรณายานะครับ ภาคเรียนที่หนึ่งนะครับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการจ้างวานฆ่านะครับ ครับ นี่คือเหตุการณ์จำลองนะครับ ที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ นายกเนี่ยนะครับ ขอยืมเงินนายขอนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เนื่องจากนายกเนี่ยนะครับ ไม่มีเงินนะครับ จึงบอกให้นายขอเนี่ย ที่เป็นเพื่อนสนิทของตนว่า ตนเองอ่ะเดือดร้อนจริงๆนะครับ ขอยืมเงินหน่อย เดี๋ยวอีกหนึ่งสัปดาห์เนี่ย จะนำมาคืนให้ นายขอเนี่ย ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันกับนายกเนี่ยนะครับ จึงสงสารและได้ให้เงินนะครับนายกยืมจำนวน หนึ่งหมื่น บาท และได้บอกให้นายกรีบนำมาคืนตนเอง เพราะตนเองนั้นก็ต้องการใช้เงินเหมือนกัน ครับ และต่อมาสองสัปดาห์ผ่านมานะครับ นายขอเห็นว่านายกเนี่ยนะครับ เกินเวลานัดหมายไปแล้ว ซึ่งเวลานัดหมายที่นายขอนัดนายกก็คือหนึ่งสัปดาห์นะครับ ตามที่ได้ตกลงกัน นายขอเนี่ยเลยโทรไปหานายกที่เป็นเพื่อนสนิทนะครับ ที่ได้ยืมเงินไป โดยนายกเนี่ยก็รับสายแล้วได้พูดว่า นี่มันก็ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วนะ ตอนไหนจะคืนเงินวะ นายกก็ตอบไปว่า ตอนนี้ยังไม่มีจะทวงอะไรนักหนา เงินแค่หนึ่งหมื่นบาท จะรีบไปไหนวะ เดี๋ยวมีตอนไหนอ่ะ จะรีบเอามาคืน ไม่ต้องมาตามเราหรอก วันต่อมานะครับ นายขอไม่พอใจเป็นอย่างมาก และได้เดินทางไปยังบ้านของนายกที่ยืมเงินของตนไปหนึ่งหมื่นบาทนะครับ ซึ่งนายกเนี่ย ได้ยินเสียงนายขอมาถึงบ้านแล้วเพราะว่านายขอเนี่ยอาละวาดมากโวยวายเลย นายกก็เลยเดินออกมาหน้าบ้าน มาเจอนายขอโวยวายนะครับ ต่อมานะครับนายขอได้ไปจ้างวานเพื่อนนายขอเนี่ยได้ไปจ้างวานเพื่อนสามคนนะครับ ให้ไปฆ่านายกและได้จ้างเป็นจำนวนเงินสามแสนบาทนะครับ ซึ่งกลุ่มเพื่อนของนายขอเนี่ย ก็ได้ไปยืมปืนนะครับ ของเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจำนวนสามกระบอกนะครับ เพื่อที่จะไปลงมือฆ่านายกที่ยืมเงินนายขอไปแล้วไม่คืนนะครับ กลุ่มเพื่อนของนายขอเองนั้นได้เดินทางไปยังบ้านของนายกครับ โดยเดินทางไปด้วยรถยนต์นะครับ เมื่อเดินทางไปถึงบ้านของนายกแล้ว กลุ่มเพื่อนของนายขอเนี่ยได้พังประตูบ้านของนายก และก็ได้เข้าไปยิงนายกเนี่ยนะครับ จนเสียชีวิตในที่สุดครับ ผมจะมาอธิบายตัวการผู้ใช้และผู้สนับสนุนนะครับ พอคร่าวๆนะครับ ตัวการคือ ไม่ได้ลงมือกระทำเพียงคนเดียว จะต้องมีมากกว่าหนึ่งคนขึ้นไป ถึงจะเรียกว่าตัวการนะครับ ส่วนของผู้ใช้ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด ไม่ว่าด้วยการใช้การบังคับขู่เข็ญจ้างวานยุยงนะครับ ผู้สนับสนุนคือ ให้การช่วยเหลือผู้อื่นกระทำความผิด เช่น ให้หยิบยืมอาวุธนะครับ ไปก่อเหตุครับ ส่วนในเรื่องของหลักกฎหมายนะครับ มาตราที่ แปดสิบสี่ พูดไว้ว่าผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด ไม่ว่าด้วยการใช้บังคับขู่เข็ญจ้างวานหรือยุยงส่งเสริมด้วยวิธีอื่นใด ผู้นั้นต้องเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด ส่วนวรรคที่สองนะครับ ถ้าความผิดไม่ได้กระทำลง ไม่ว่าจะเป็นเพราะผู้ถูกใช้ไม่ยอมกระทำ ยังไม่ได้กระทำ หรือเหตุอื่นใด ผู้ใช้ต้องระวังโทษเพียงหนึ่งในสามของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นนะครับ ส่วนวรรคที่สามนะครับ ผู้ที่ถูกใช้ได้กระทำความผิดนั้น ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการ และผู้ถูกใช้เป็นบุคคลอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ผู้พิการ ผู้ทุพพลภาพ ลูกลูกจ้าง หรือผู้ที่อยู่ในใต้บังคับบัญชาของผู้ใช้ ผู้ที่มีฐานะยากจน หรือผู้ต้องพึ่งพาพึ่งพาผู้ใช้เพราะเหตุป่วยเจ็บ หรือไม่ว่าทางใด ให้เพิ่มโทษที่จะลงแก่ผู้ใช้กึ่งหนึ่งของโทษที่ศาลกำหนดสำหรับผู้นั้น ส่วนมาตราที่ สองแปดแปด นะครับ ได้พูดไว้ว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวังโทษประหารชีวิต หรือจำคุกตลอดชีวิตนะครับ หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้า ปีถึง ยี่สิบ ปีนะครับ มาตราที่ แปดสิบสาม พูดไว้ว่าในกรณีความผิดใดเกิดขึ้นในขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการ ต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้น มาตราที่ แปดสิบหก ผู้ใดกระทำความผิดประการใดๆ อันเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกในการที่ผู้อื่นกระทำความผิดก่อนหรือขณะกระทำความผิด แม้ผู้กระทำความผิดจะมิได้รู้ถึงการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกนั้นก็ตาม ผู้นั้นเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิด ต้องระวังโทษ สองในสามส่วนของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดที่สนับสนุนนั้น ครับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการนำเสนอนะครับ ในรายวิชากฎหมายอาญานะครับ เรื่องที่ผมนำมาเสนอวันนี้ก็คือตัวการผู้ใช้และผู้สนับสนุนนะครับ ขอบคุณครับ